อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญเลย เป็นไงครับช่วงนี้สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
โอเค เอ่อ ที่ผ่านมา สองสาม เดือนที่ไม่ได้เจอกันนี่มีอาการผิดปกติไหมครับ มีอาการแน่นหน้าอกอะไรไหม
ไม่มีครับอาจารย์
ไม่มีเนาะ คุณวิชาญตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบแปดครับ
อ๋อ โอเค จริงๆยังเรียกว่ายังไม่ถึงวัย วัยที่เรียกว่าสวนะครับ
ครับ
นี้ยังเรียกว่าวัยเด็กอยู่ แต่ว่า ณ <laughs> ตอนนี้คือเราก็ต้อง เขาเรียกว่าออกกำลังกายตั้งแต่ตั้งแต่อายุเท่านี้ เพราะว่ามาเริ่มตอนอายุมากเนี่ย จะไม่ได้เรียกว่าออกกำลังกายละ เขาเรียกว่าทำกายภาพบำบัดแทน
ครับ
มีคนอื่นมาออกให้ การออกกำลังกายมันก็เหมือนยาอย่างหนึ่งเนาะ เราจะต้องกำหนดขนาด การออกกำลังกายความถี่ความเหมาะสมให้เหมาะสมนะครับ เพราะว่า
ครับ
หมอก็จะใช้ตัวเนี้ยในการติดตามการรักษาด้วย เนาะ การออกกำลังกายเนี่ย มันยังได้เรื่องของสุขภาพจิตที่ดี มันสามารถทำให้ อัลไซเมอร์น้อยลง นะครับ แล้วก็ภาวะพวก ซึมเศร้าน้อยลงด้วยนะครับ น้อยลงเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเราเมื่อคุณวิชาเนี่ยหรือว่าคนที่สูงวัยเนี่ยนะครับออกกำลังกายแล้วเขาก็จะมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตนะครับ ทีนี้ วันนี้เดี๋ยวหมอมาสอน เรื่องการออกกำลังกายที่ไม่ค่อยได้สอนกันดีกว่า ก็คือการออกกำลังกายชนิดที่เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อ
ครับ
นะครับ หรือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ นะครับ โอเค นี่หมอพูดทฤษฎีหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณวิชาญพร้อมหรือยังเอ่ย
ครับ พร้อมครับ
งั้นเดี๋ยวผมจะไปสอนการออกกำลังกายที่เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกันเลยนะพร้อมนะงั้นเราไปยิมข้างๆนี้กันเลยไปกันครับพี่วิชาญตอนนี้เราอยู่ที่ยิมแล้วนะครับ
ครับ พร้อมครับ ครับ ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่องการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกันนะครับเนาะ
ครับ
หลักๆนะผมจะต้องการสอนออกกำลังกายเพื่อให้เราสามารถ คนที่เป็นสวสูงวัยนะครับ สามารถนั่งนอนยืนเดินใช้ชีวิตต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวขึ้นบันไดลุกจากเตียงลุกจากที่นั่งนะครับ ให้ได้ คล่องแคล่วว่องไวนะครับ วันนี้ผมจะสอนทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ท่าพอนะเป็นการบ้านสำหรับสี่ท่านะครับ
ครับ
ก็เริ่มเลยท่าแรกนะครับเนาะ
ครับ
เอ่อท่าแรกเราจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า quadriceps exercise ก็คือออกกำลังกายของหน้าขานะ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเก้าอี้อย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ
ครับ
อ่าพี่ชันนั่งเลยนะครับ ก็คือเราออกกำลังกายหน้าขาตรงนี้เพื่อให้แข็งแรงขึ้นนะครับ เราสามารถลุกจากเก้าอี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ วิธีที่จะให้ออกเนี่ยเอ่อเวลาเราออกกำลังกายเราจะเรียกเป็นเซตเรียกเป็นครั้งนะครับ เอ่อผมจะให้ออกกำลังกายก็คือเอ่อเหยียดเหยียดเข่าขึ้นนะครับ ยกขาขึ้นแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เกร็งค้างไว้นะครับ นับหนึ่งถึงสิบนะครับ หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ นะครับ แล้วก็วางลงนะครับ อย่างนี้เรียกว่าหนึ่งครั้ง เราทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับ พอทำข้างขวาสิบครั้งแล้วนะครับ เราก็มาสลับมาทำข้างซ้ายอีกสิบครั้งนะครับ ก็ทำเลยนะ ยก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กระดกข้อเท้าขึ้นนะครับ เจ็ด อ่าเอาลงนะครับ ท่าที่สองนะครับ เพื่อให้เราสามารถนั่งนอนยืนเดินลุกขึ้นจากเก้าอี้ขึ้นบันไดได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับ มาท่าที่สองกันนะท่าที่สองนะครับ เราสามารถทำเดี่ยวๆก็ได้ หรือว่าเราจะ จับเก้าอี้ไว้หน่อย แต่ขอเป็นเก้าอี้ที่มั่นคงนะครับ ไม่ไม่เกิดโยกเยกอะไรได้นะครับ ท่าที่สองเนี่ยจะประกอบไปด้วยการเขาเรียกว่า hip เอ่อ hip flex นะครับ ก็คือการงอสะโพกนะครับ ประโยชน์ของท่าที่สองเนี่ยที่เป็นเรียกว่า hip flex นะครับ ก็คือการงอสะโพกขึ้นนะครับ เพื่อให้เราสามารถก้าวเดินขึ้นบันไดหรือ หรือว่าก้าวที่สูงจากพื้นได้คล่องแคล่วนะครับ วิธีที่จะให้ฝึกนะครับ ก็คือแนะนำว่าช่วงแรกถ้ายังไม่ถนัดจับกับเก้าอี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลัดตกหกล้มนะครับ ก็ทำอย่างนี้นะ ก็คือเอ่อยกขาเอาข้างขวาก่อนก็ได้นะครับ ก็ยกขาขึ้นนะครับ ยกค้างไว้ หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า อ่า แล้วก็เอาลงนะครับ พยายามอย่าให้ตัวเอียงนะครับ มือเราแค่พยุงเฉยๆพอเนาะ แล้วก็ยกขึ้นอีกนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่ง สอง ห้า โอเค อย่างนี้นะครับ ทำข้างขวาทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับ พอทำข้างขวา สิบ ครั้งเสร็จนะครับ แล้วก็มาทำข้างซ้ายบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวขาโตไม่เท่ากัน <laughs> ไม่ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวแข็ง มันเราจะได้แข็งแรงทั้งคู่นะครับ อ่า แล้วก็ยกข้างซ้ายบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า โอเค พยายามให้ลำตัวตั้งตรงนะครับ มืออย่าไปกดน้ำหนักลงนะ แล้วก็มือแค่พยุงเฉยๆนะครับ ท่าที่สามนะครับเป็นท่าเรียกว่า hip abduct นะครับก็คือหรือเรียกว่าเป็นกางสะโพกนะครับเนาะท่านี้ก็คือเราจะได้กล้ามเนื้อเป็นด้านข้างแล้วก็กล้ามเนื้อก้นนะครับมีประโยชน์ในการช่วยให้เราก้าวเดินนะครับวิ่งหรือลุกขึ้นอะไรได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวพี่วิชาญทำตามผมนะครับแต่ว่าอยากให้ช่วงแรกจับไว้ก่อนนะครับให้เอามือพยุงไว้นะครับก็เริ่มจากขาขวาก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
ก็คือกางขาออกนะครับเนาะแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นนะครับนับ
ครับ สาม
หนึ่งถึงสิบนะครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่าแล้วก็วางลงนะครับถ้าถ้าเรายังไม่ทรงตัวยังไม่ค่อยได้ดีนะครับก็หาที่จับไว้ก่อนนะครับเป็นโต๊ะหรือเก้าอี้ก็ได้ที่มั่นคงนะอ่าแล้วก็ข้างซ้ายสิบครั้งนะเดี๋ยวเรามาทำข้างซ้ายบ้างที่หันหลังแล้วกันนะอ่าข้างซ้ายบ้างนะครับกางออกนะครับ
ครับ หนึ่งสองสามสี่
กระดกข้อเท้าขึ้นด้วย
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอเค อ่าอีกทีหนึ่งนะครับ
หนึ่ง สอง สามสี่
สาม
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่าโอเค ท่าที่สี่นะครับก็เป็นเรียกว่า hip extend นะครับเป็นการเหยียดขาไปด้านหลังนะครับทำอย่างนี้ทำไปคู่กับผมเลยนะครับก็คือยกขาไปด้านหลังอย่างนี้นะครับลำตัวตั้งตรง
ครับ
นะครับแล้วก็ยกขาไปข้างหลังจะงอขางอเข่าหรือไม่งอก็ได้นะครับ ยกไปข้างหลังให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อก้นเราเกร็งทำงานนะครับก็ค้างไว้หนึ่งสอง
หนึ่งสอง สาม สี่ห้า
สี่
หก เจ็ดแปด
เจ็ด
เก้า สิบ
อ่าโอเคส่วนสำคัญเนาะเราอย่าก้มไปข้างหน้าแล้วกางขาออกอย่างนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับก็คือลำตัวตั้งตรงแล้วก็ยกไปด้านหลังอย่างเดียวนะครับ อ่าครั้งที่สามเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก
อืม
เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่าโอเคสมมุติว่าครบสิบครั้งแล้วนะครับเรามาทำข้างซ้ายบ้างนะครับ อ่า
หนึ่ง สอง สามสี่
ลำตัวตั้งตรง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
เก้าสิบอ่าเดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่งนะหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก
หกเจ็ด
เจ็ดแปด เก้า สิบ
อ่าโอเค ผมก็อยากจะเน้นเรื่องการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะครับว่าการออกกำลังกายในผู้สูงอายุควรจะประกอบไปด้วยหลายอย่างนะครับก็คืออย่างที่หนึ่งนะการออกกำลังกายที่เรียกว่า cardio ที่เขาทำอยู่แล้วก็คือการเดินวิ่งปั่นจักรยานหรือการว่ายน้ำนะครับพวกนี้ก็คือโดยสรุปแล้วขอออกกำลังกายให้ได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยห้าวันต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือการออกกำลังกายเพื่อการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มักไม่ค่อยมีคนบอกแต่มีความสำคัญนะครับเนื่องจากว่า การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ จะป้องกันการบาดเจ็บจากการหกล้มได้นะครับ แล้วก็เพิ่มสมรรถภาพของร่างกาย นะครับ ซึ่งการออกกำลังกายที่สำคัญก็คือการออกกำลังกายเกี่ยวกับท่าที่บอกไปนะครับ การยกขา การเหยียดขา การกางขาไปข้างหน้าไปข้างหลังนะครับ ถ้าเราทำเป็นเซตได้นะครับ เราสามารถทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เวลาที่แนะนำก็คือประมาณ สอง ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะทำให้ ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถ ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจนะครับ ป้องกันการพลัดตกหกล้มได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากให้ผู้สูงวัยทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ